Holy moly เชื่อยัง
เสียงใครนะครับ
เชื่อยังว่าเท่
โอ้
เออ เมื่อกี้นะครับสาวกใครเป็นสาวก Oasis บ้างครับ
อ่าผมขอถามหน่อย
ครับ
กวินเก่งไหมครับ
ตอบได้คำตอบเดียวอ่ะ ก็ต้องเก่งอยู่แล้วสิครับ ต้องเก่งอยู่แล้วไอเห็นอยู่ซ้อมแบบอันนี้คือผมฟังเป็นร้อยรอบแล้วนะก็ ก็ยังพิเศษอยู่ดีเออมันก็เป็นเพลงที่ วันที่เพราะมากจริงๆไงอยู่เออ Don't Look Back in Anger ก็เป็นแบบ เป็นคลาสสิกเลยของ
ครับผม Oasis ครับแล้วก็
Oasis นะ
เป็นวงที่ตอนนี้กำลังกลับมาทัวร์แล้วนะครับผมก็อยากไปดูมากแต่ว่า
บอกผมอ่ะ
เราก็มี หรือว่า
เขาไปไหนบ้างอ่ะ
หลังหลังหลัง concert นี้
เขาไปไหนบ้างเขาไปไหนเขามีทัวร์ไปที่ไหนบ้าง
ไปไหนบ้างผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมอยากไปดูแต่ว่าตอนนี้เราต้องโฟกัสที่ concert นี้อยู่นะครับก็เดี๋ยวรอจบ concert ก่อนแล้วกันนะ
ที่เรามีโอกาสได้เห็นแฟนแล้วแหละแต่ว่าขอ fit check หน่อยขอดูแล้ว
อ้าว
ว่าแต่งตัวอะไรยังไงบ้างนะขอดูนี้มี
อ่าดูทางนี้หน่อยดูทางนี้หน่อย ไหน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 แต่งตัวมายังไงกันบ้างนะครับโอ้โหขอขอเช็คหน่อย
เออ รักกันทุกคนเลยบางคนแต่งเต็มบางคนก็แต่งมาชิวๆเลยเพราะว่ารู้ว่าจะต้องเหนื่อยต้องอันนี้แน่ๆ She's a superstar. Oh yes you are. Oh yes you are.
ไปดูทางนู้นไปดูทางนู้น
ฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้างอ่า ครับ
ทางนี้ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้ ก็เป็นมีมีบ้างนะเห็นประมาณตอนที่ถ่ายรูปกันอยู่ก็เห็นแบบหมวกคาวบอยด้วยก็
วันนี้มีใคร
เขาเขาอาจจะคิดว่า Invisible แล้วเราเห็นไอตัว photo shoot ของเราไงเขาอาจจะคิดว่า Indiana Jones Cowboy มาสรุป
วันนี้มีใครเอา
ไม่ใช่นะครับโดนหลอก
ใครเอาหมวกมีใครเอาแส้มาบ้างไหมครับอินเดียนาโจนเนี่ย อ๋อยกมือนี่เอามากันหมดเลยใช่ไหมครับอ๋อไหม
โอ้ That's so so great.
Hello guys hello
I gotta tell you, man, like whoever that comes to this concert or whoever is that is watching at home have such an amazing taste. คือคนที่มาดู concert เนี้ยผมเชื่อว่า taste ดีทุกคนนะ ใช่ไหม
แล้วเรา
เนาะใช่ไหม taste ดีบ้างไม่รู้การแต่งตัว taste ดีจะตาย
เราเราเราลอง fit check คนจาก live streaming บ้างได้ไหม
ถ้าผมทำให้คุณได้ผมทำให้แล้วนะแต่มันไม่ได้ไงมันจะเช็คยังไงอะ
อยากรู้ว่าเขา เขานั่งดูกันเขาแต่งตัวกันยังไงผมอยากรู้
ผมว่าเขาบางคนก็ดูอยู่ที่บ้านบางคนก็อาจจะแอบเอ่อเจ้านายทำงานอยู่ If you guys are working at home, there's a time difference, you know we have people uh, watching around the world.
แอบดูใต้
But we really appreciate you. You know, it's all the little things that you guys do for us.
The little things.
The little things, those things matter. เหมือนวิทยาที่พูดว่า sand just แบบเม็ดทรายเล็กๆ แต่พอรวมกันมันก็กลายเป็น beach ที่สวยงาม fabric เล็กๆ อาจจะดูไม่มีอะไร แต่พอรวมกันปุ๊บ ก็กลายเป็น beautiful เอ่อ thread อ่า small thread รวมกันก็เป็น beautiful and strong fabric ผมเห็นคุ้นๆนะเสียงพากย์เนี่ย
คุ้นคุ้นเหมือนเหมือนคุ้นคุ้นไหม
คุ้นมากเลย
คุ้นเสียงภาคมากเลยเหมือนเหมือนเหมือนใคร
เอ่อก็จ้างได้นะครับเอ่อเป็นไปพากย์อะไรก็ได้ ก็อยากลองเหมือนกัน
แอนิเมะ
เออพากย์อนิเมะไง lead กันสองคนไหมล่ะ
เดี๋ยวเราเราจะเลยไปเรื่อยนะ
เออเป็นเราไม่ต้องแสดงเองแล้วเราเป็น voice actor แทน
เรา เออก็
เอ
น่าน่าสนใจ
อพี่ผาครับ อาจจะเป็นแนวใหม่ก็ได้นะฮะ เป็นซีรีส์วายที่เป็นอนิเมะแต่ว่าใช้ voice actor ของจอสกับกวินนะครับ ที่นี่ที่แรกนะครับ
อ่าเราเราก่อนที่เราจะหลุดกันไปเรื่อยนะครับเราก็อ่ะพูดถึงสิ่งเล็กๆนะเมื่อกี้มีมีแบบสิ่งเล็กๆอะไรที่ผมทำแล้วแบบคุณรู้สึกประทับใจไหมอาจจะแบบทำให้คุณหรือแบบมีไหม
มีมีมีคือสิ่งที่ผมประทับใจนะของคุณก็คือ you remember everything, the little details. บางทีอ่ะเอ่อเราเจอเรื่องอะไรเยอะๆ เราก็บ่นให้เขาฟังอ่ะบ่นไปบ่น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 นู่นนี่นั่น แต่บางทีแบบผ่านไปตั้งนานแล้วอะแล้วเรามาบ่นกับเรื่องอะไรเดิมๆอ่ะแล้วก็บอกว่าอยู่บ่นอีกแล้วนะ
จำบ่นบ่นเรื่องเดิมๆได้
ไอ้ก็คือ you're such a good listener, bro.
เออ
Yeah. What about me? อ่าอ่าอ่ะผมทำอะไรให้คุณบ้างอ่าเนี่ยหนึ่งละเอ่ออันนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องเล็กเรื่องเล็กนิดเดียว แต่ว่า จะให้ให้เอาแบบเอ่อ you want more fingers จะได้แบบ all the things that I've done for you. อ่าคิดนานอีกแล้วเยอะเยอะชัวร์เอาเลยรอเลย
ผมผมจำไม่ได้ว่ะ
Oh, I cannot lie, I I I saw this coming.
เออเราเล่นเราเล่นเราเล่นนะครับ
สักอย่างนะสักหนึ่ง
แล้วก็ก็อ่าผมผมผมรู้สึกว่าอ่ะสิ่งที่คุณทำอะไรเงี้ยผมผมอาจจะบางทีมีปัญหาหรือว่าแบบมีเรื่อง emotional อะไรเศร้าเครียดอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นคนเปิดให้คนฟังเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่า อ่ะผมผมรู้สึกว่าคุณพวกแบบสิ่งที่ผมประทับใจคือ สิ่งที่คุณทำมากกว่ามันเป็นแบบ action มันไม่ใช่การที่แบบอ่ามานั่งฟังผมวนหรือว่าแบบมานั่งแบบปรับอารมณ์อะไรเงี้ยแต่มันเป็น action you're you're a man of action, bro.
Hell yeah, I am.
So yeah, bro, bro, bro. ตะโกนมา bro.
ครับก็สิ่งเล็กๆพวกนี้แหละนะครับ ที่บางทีเราอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าเรื่องเล็กๆเนี่ยมันสำคัญนะครับ เช่น พวกคุณที่ช่วยส่ง food support มาให้พวกเราตั้งแต่เราถ่ายซีรีส์เรื่อง MyGoldenBlood Only Friend Dream On จนถึงมา fancon นะฮะคือ food support มาไม่เคยขาดเลย ผมก็ต้องสู้กับอาหารที่น่าทานทุกวัน
สู้เลย
คุณก็ต้องดูแลเออ fancon นี่ก็คือแบบ
บางทีส่งมาแบบฉ่ำเลยนะหวาน
เออ ฉ่ำเลยฮะคือทีมทีมงานก็คือบอกว่ารักจอร์จกวินมาก
หวานฉ่ำเลยนะ
ไม่ได้รักตัวจอร์จของกวินนะ รัก food support ของแฟนคลับ แต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ นั่นคือเอ่อเป้าหมายหลักของพวกเรานั่นแหละ เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ทานเยอะขนาดนั้น บางทีต้องคุมอาหารด้วย แต่ว่าบางทีการที่เราแบบเออคนทีมงานที่เขาได้ทานทีม dance ทีมไฟทีมเบื้องหลังนะครับเขาได้ทานอาหารปุ๊บเขาก็รู้สึกขอบคุณมันก็ทำให้ vibe การซ้อมมันดีขึ้นมากๆนะครับ รวมถึงอีกอย่างก็คือการ train ใน X ที่เราพวกคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือเปล่า มันเป็นเรื่องเล็กๆเอ้ยสบายมากทำเพื่อพวกเราแต่ว่าสำหรับผมนะมันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าหนึ่ง you เสียสละเวลา you เสียสละเวลาในการนอน บางคน train กันแบบโอ้โห กาแฟมันมีแบบเลฟเอ่อพวกเครื่องดื่มชูกำลังอะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ย train กันถึงเช้าอ่ะใช่ไหมเราตื่นมาแบบเขายังไม่หลับไม่นอนกันเลยอ่ะคือเรื่องเนี้ยมันสำหรับผมที่ให้และกวินที่ให้ค่ากับการนอนมากๆ รู้ว่าพวกคุณทุ่มเทกับมันแค่ไหนนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็คือมันส่งผลทำให้ซีรีส์ของพวกเราอ่ะมีกระแสแล้วก็เป็นที่รู้จักของทุกคนทำให้เกิด fancon นี้ขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ all the little things that you guys did, it matters to us. That's why we're here tonight. So thank you so much from people here and then people around the world that is watching online that are helping us. Our journey happens because of you guys, so we truly grateful.
It's the small things that matter. So thank you guys.
พูดถึงนะอุตส่าห์จะขอบคุณกันอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะต้องให้ของขวัญหน่อยกวินมา quick quick
เฮ้ย ผมจะได้เห็น สิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะเฮ้ยหัวเราะอะไร เดี๋ยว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 ให้ผมอธิบายก่อน คือผมเคยอาจจะเคยพูดไปว่ามีคนอยากเห็นผมเล่นกีตาร์ใน fancon แล้วผมก็บอกผมจะพยายามนะครับกับเพลงนะฮะสักเพลงหนึ่งให้อยากเห็นพี่จอร์จเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนซื้อกีตาร์เป็นของขวัญวันเกิดให้ มันก็เออเราก็ซ้อมมาพยายามซ้อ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 มแต่ซ้อมไปซ้อมมาปุ๊บอะมันก็จะมีคนข้างๆเล่นอยู่ เก่งเหลือเกินจนแบบเราท้ออ่ะ แล้วผมก็มาคิดว่าเออ ถ้าเราเล่นกีตาร์เราผมจะเล่นกีตาร์เก่งได้ไง ก็เพื่อในเมื่อผมมีมือกีตาร์ที่เก่งที่สุดคอยเล่นให้ผมฟังตลอด มันก็ทำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นจอร์จเล่นกีตาร์นะครับ แต่ว่าผมมีมือกีตาร์คู่ใจผมคอยเล่นให้นะครับ หวังว่าจะทดแทนกันได้นะครับ
เออก็ก็ไปได้เหมือนกัน
And for the next song, just you.